พามาดูที่จีนน่าสนใจมากเลยนะครับบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะฮะชื่อบริษัท Vanke นะครับ Vanke เนี่ยเขาเป็น the largest resident real estate developer in China คือถ้าเราดูในมุมของไม่รวมไอ้บริษัทพัฒนาปี้กุ้ยหยวนอะไรในฮ่องกงนะฮะ Vanke เนี่ยเขาเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ Vanke ดูมีปัญหาครับแล้วก็เหมือนจะชำระหนี้ไม่ได้หรือยังไงนะครับต้องเป็นไอ้บอนด์ที่เคยออกไปเนี่ยต้องการ swap ต้องการการช่วยเหลือจากธนาคารอย่างด่วนนะครับล่าสุดเนี่ยมีการจัดอันดับเรตติ้งเนี่ยลดลงนะ Moody's ก็ลดลงค่อนข้างที่น่าเป็นห่วงเพราะว่า Vanke เนี่ยถูก back โดยรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งเซินเจิ้นนะครับเป็นที่รู้กันดีว่ารัฐบาลเซินเจิ้นเนี่ยมีถือหุ้นอยู่เนี่ย the government of Shenzhen นะครับมี stake อยู่ใน Vanke ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Vanke ดูมีปัญหาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของจีนนะช่วงนี้ต้องจับตามองเรื่องพวกนี้กันให้ดีนะครับดูซิว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขหรือจะแก้ไขปัญหาอะไรอย่างที่เราคุยกันไหมที่ผ่านมายังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นกิจจลักษณะแบบเป็นธีมใหญ่ๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาสภาพคล่องพูดง่ายเงินมันชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับแล้วก็ยอดขาย home sale เนี่ยตกต่ำลงอย่างทุกคนรู้แหละคนไม่ซื้อบ้านกันนะก็คือไม่มีรายได้นะฮะแล้วมีแต่รายจ่ายอันเนี้ยมันจะทำให้ Vanke เนี่ยจะไปไม่ไหวหรือเปล่าเขาก็วิเคราะห์นะว่าถ้าอันนี้ if this one goes down นะถ้าอันนี้ตกลงนะแตกไปอีกหนึ่งเนี่ยน่าจะกระทบความเชื่อมั่นและโดยเฉพาะยิ่งแต่จากรัฐบาลจีนด้วยนะก็ต้องติดตามสถานการณ์นี้กันให้ดีแล้วกัน